กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกทุกท่าน มาพบมาเจอกันตอนนี้กาเวลา นะครับเที่ยงไปน้องผู้ผาตอนนี้
ยังเหรอครับ
สวัสดีครับ เอฟ ซี น้องผู้ผาน้องไลออน
สวัสดีครับ
โอ้ มาอย่างมือนี่
มาเล่นอ่างครับ
มาเล่นน้ำอ่าง มาเที่ยว
วอครับ
คือได้กินขนมมาเล่นอ่าง
ไปเซเว่นมาครับ
ไปเซเว่นมาป้าโถ
ไปมาอ่างตอน
เบิดเบิดเบิดจักร้อยเขาเซเว่นเอามีผู้รู้จักบ่
จำว่าได้ครับ
เบิดจักร้อยเขาเซเว่นเมื่อกี้นี่อ๋อ
สามร้อย
เออสามร้อยพุ่นเด้ ครับพวนนะ เอาเต็มที่เลยน้องผู้พากับน้องไลอ่อนนะครับ
บ่ายโมงแล้ว
ตอนแรกว่าว่าสิไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านยายอ๋อยแต่เพิ่นปิดเสาร์อาทิตย์
เที่ยงสี่สิบหกนาที
บ่ได้กินซ้ำ
เลยได้ แม่นเลยได้ไป
เลยได้เขาเซเว่น
แม่นครับ
อ่าว่าที่ผ้าน้อง ผู้ผากับน้องไลอ่อนนะครับแม่บ้านกับมานำนะครับเฮ็ดหยังนี่เท่าไรเวลาเท่าไรดิ
เที่ยงสี่สิบหกนาที
เที่ยงสี่สิบหกนาทีแล้ว อ่าครับ มื้อนี้ว่าที่ผ้า แม่บ้านน้องผู้ผาน้องไลอ่อนมากินก๋วยเตี๋ยว อันร้านเพิ่นมาเปิดนะครับร้านเพิ่นหยุดเสาร์อาทิตย์ ได้เข้าไปเซเว่นพาน้องผู้ผาไปซื้อขนมเซเว่น อ่า ก็เลยแวะอ่างเก็บน้ำก่อนนะครับเอาภาพบรรยากาศเอาตัวเลขแนวทางมาฝาก เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องกัน นะครับอีกสักครู่เดี๋ยวกะ กลับนะครับเพราะว่า ได้ผ่านมาแล้วนะครับนั่นๆที่จะผ่านมา อ่างเก็บน้ำห้วยก้านเหลืองนะครับก็คืออยู่ในตำบลทาศิลา ตำบลของบ้านแอดวิไลเองนะครับเนี่ยห้วยก้านเหลือง นะครับเป็นภาพบรรยากาศ น้ำกำลังขึ้นนะครับตอนนี้ยังบ่ล้นปากสปริงเวย์นะครับ แต่ว่าน้ำก็ขึ้นหลายพอสมควรแล้วนะครับ น้ำยังบ่ล้นสปริงเวย์ ที่ภูเขามองเห็นไกลๆนั่นก็คือ อุทยานแห่งชาติภูผาเหล็กวัดถ้ำพวง นะครับที่แอดวิไลไปถ่ายทำภาพบรรยากาศงานบุญบั้งไฟ ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันนะครับ เป็น อุทยานแห่งชาติภูผาเหล็กนะครับ วิวสวยงามนะครับเลยซูมภาพให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกัน นะครับ ครับเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยก้านเหลืองนะครับ แต่สมัยตากร นะครับ ว่าผลว่าคือโดนนะครับช่วง ชบาเป็นเด็กน้อย นะครับ แอดวิไลก็จะมาหาอยากหากินอยู่อ่างเก็บน้ำ แห่งนี้นะครับโดนแล้วนะครับบ่ได้มากก็ถือว่าจนลืม มาตกเบ็ดนะครับช่วงสมัยนั้นปลาขาวหน้าปลาขาวซอยปลาขาวอีไทย กินคักนะครับได้มือละเศร้าสามสิบโลนะครับ เว้าไม่คือไม่ครับคู่มือนี้บ่มีโอกาสบ่มีเวลาแม้จะมา หากินน้ำอ่างเก็บน้ำคือเก่านะครับ ส่วนใหญ่นะครับทุกมือนี่ก็ อาจจะซื้อกินนะครับ เอฟ ซี บ่ค่อยมีเวลาไปหากินนะครับ บ้านแอดวิไลนี่ครับจะมีอ่างเก็บน้ำอยู่สองสาม อ่าสองสามบอนนะครับอ่าในตำบลท่าศิลาสี่นะครับ หนึ่งก็คือนี่นะครับอ่างเก็บน้ำห้วยการเหลียงนะครับสอง อ่างเก็บน้ำห้วยคำบากนะครับหรือว่าอ่างเก็บน้ำห้วยหินแผงนั่นเอง สามอ่างเก็บน้ำห้วยทราย สี่อ่างเก็บน้ำห้วยหาดนะครับนี่คือ ในตำบลท่าศิลานะครับจะมีอ่างเก็บน้ำอยู่สี่อ่างนะครับ อ่าบอกให้ เอฟ ซี ฟังนะครับก่อนจะไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับ ครับมาในคลิปนี้นะครับมีตัวเลขแนวทางมาฝาก เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ มีตัวเลขแนวทางก็คือจะเป็นตัวเลขแนวทางชุดเลขเกิดนะครับของแม่นิดนะครับ หลังจากช่วงเช้าเขาได้ปล่อย ครับตัวเลขแนวทางเลขดับแม่นิดไปแล้วนะครับ ช่วงบ่ายๆนะครับแอดวิไลจะเอาชุดเลขเกิดมาฝากเพราะว่าแม่นิดนะครับทรงทั้งเลขดับเลขเกิดมาพร้อมกันนะครับก็เลยช่วงเช้า แอดวิไลแอดวิไลก็เลย ปล่อยชุดเลขดับก่อนนะครับช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนี่มาเอาชุดเลขเกิดกันเอาคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทางช่องนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากเป็นกำลังแรงใจให้แม่นิดนำนะครับ แล้วก็ให้แอดวิไลนำนะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับเฮาเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกัน ชุดเลขเกิดนะครับล่างอย่างเดียวของแม่นิดกทม อ่ะครับเข้ามาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันมาเอ้าไอ้นายแม่บ้านที่จึงพึ่งอยู่วัน อ่า สถานที่บ่ฝันไหนนะครับสถานที่
เอามาใส่หนา เอามาใส่หนาก็จึงพึ่งตัวเนาะ
อ่าสถานที่นะครับใส่โขดหินเลยนะครับ อ่าสถานที่บ่ปันใดนะครับบ่เอี่ยมหน่วยแต่ว่า อ่าเบิ่งจะเขียนได้บ่
เอาบรรยากาศเนาะสำนันนะ
เออเอาบรรยากาศนะครับเอาบ่ปรุงแต่ง
น้ำเย็นโพด
อ่าครับแคปหน้าจอกันเลยนะครับเดี๋ยวแอดวิไลจะพาเขียนเอาแม่เอาสคริปต์มาแม่แม่
เอา
อ่าตัวเลขแนวทางชุดล่างนะครับของแม่นิดนะครับ อ่าเอาภาพบรรยากาศสดๆอัดกันแบบสดๆนะครับ อ่าชุดเลขเกิดนะครับแม่นิดนะครับ อ่า เขาจะมาเบิ่งหลักสิบกันก่อนนะครับ อ่าหลักสิบ อ่าสถานที่บ่ปันใดเด้อ เอฟ ซี หลักสิบ นะครับนี่คือหลักสิบ หลักสิบนะครับแม่นิดได้มาที่ สาม หกเก้า สาม อ่าคือล่มเถอะเนาะ เอฟ ซี หก เก้า อืม ต่อไปครับหน่วย ย้ำว่าเป็นล่างด้วยครับคลิปนี้ อ่าเป็นชุดเลขเกิดชุดล่างนะครับของแม่นิด หลักหน่วยครับ ศูนย์สี่แปด เขียนตามเลยเด้อ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ ศูนย์
เขาค่ะเป็น
สี่ แปดอ่า นี่เป็นภาพบรรยากาศนะครับ ถ่ายทำกันอยู่อ่างเก็บน้ำสดๆ
อย่าเสียงดังครับ
โอเคครับ
ถ้าน้องผู้พาว่าจะมากินก๋วยเตี๋ยว ร้านปิดนะครับ อ่าแม่นิดจับคู่มานะครับจะมีหนึ่งสองสามสี่มีเก้าชุด แม่นิดจับให้เป็นชุดเต็มนะครับ อ่าเริ่มจากครับ สามศูนย์ สามสี่ สามแปด สามเก้า เขียนตามไปด้วย เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็น ต่อไปครับ หกสี่ หกสี่ครับ หกแปด ต่อไปครับ เก้าศูนย์ เก้าสี่
อิหยัง
แล้วก็เก้าแปด อ่า นี่คือ ตัวเลขแนวทางนะครับของแม่นิดนะครับ แคปหน้าจอกันเลยนะครับถือว่า อ่า ชัดเจนนะครับตัวเลขแนวทางนะครับอาจจะมีแสงแดดลำไรลำไรอยู่คงจะชัดเจนอยู่ อ่าเป็นล่างนะครับ อ่าเป็นล่างอย่างเดียวนะครับชบาโทรมากวนบ่อนี่เดี๋ยวก็โดน
น้องแป้งน้องแป้ง
อ่าน้องแป้งบอก
แป้งพูดมา
อ่าน้องแป้งโทรมานึกว่ามันชบาโทรมากวน
โทรหาไลออน
โทรหาไลออนบ่ ไลออนไม่ได้บอกแม่แป้งบอกจะมากับปูไลนั่น
ไม่รู้
ไม่รู้ เอ้าไม่บอกแม่แป้งเดี๋ยวแม่แป้งโทรตามแล้ว
ไม่รู้ว่าจะได้มาไหม
เออ อ่าครับหลักสิบสามหกเก้าครับหลักหน่วยศูนย์สี่แปดนะครับล่างอย่างเดียวนะครับชุดเลขเกิดแม่นิด อาจับคู่ครับแอดวิไลขอทวนอีกรอบหนึ่งนะครับสามศูนย์ สามสี่ สามแปด สามเก้า หกสี่ หกแปด เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าแปด แม่นิดวงกลมมากนะครับ แค่สามคู่นะครับแค่สามคู่คือ ชุดแรกครับ เก้าศูนย์เบิ่งให้ดีเด้อคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ สามเก้า แล้วก็เก้าสี่ อ่าเด่นเก่าแน่นอนนะครับถ้าเบิ่งตาม ตัวเลขที่แม่นิดวงกลมนะครับอ่าแคปหน้าจอกัน อาจจะมีแสงแดดลำไล่แน่นะครับก็คงพ่อชัดเจนอยู่นะครับตัวเลขแนวทางนะครับ ของแม่นิดกทมล่างอย่างเดียวหนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วงกลมให้สามคูนะครับสามเก้า เก้าศูนย์ เก้าสี่คลิปนี้จากลากันไปให้คุณพ่อคุณแม่ มีร่างกายสุขภาพแข็งแรงเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ